ท่อ พี วี ซี เกลียวในอย่างนี้นะครับนี่นะครับขนาดสี่หุนหรือหนึ่งทับสองนะครับแล้วเราก็จะเอาตัวนี้มาขันเข้า นะครับ ตัวนี้มาหมุนเข้าอย่างนี้นะครับ ครับสำหรับไออุปกรณ์ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็น ต่อตรงแปลงท่อนะครับฝั่งนี้เป็นท่ออ่าเกลียวเกลียวนะครับขนาดหนึ่งทับสองหรือขนาดสี่หุนนั่นเองนะครับฝั่งนี้จะเป็นเสียบท่อ พี อี นะครับนี่ฝั่งนี้เป็นเสียบท่อ พี อี ขนาดสิบหกมิลครับผมเอาไว้ใช้สำหรับ ต่อเกลียวมาจากท่อ พี วี ซี ไปเสียบหาท่อ พี อี นะครับ ทำงานยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราก็จะมีท่อ พี วี ซี เกลียวในอย่างนี้นะครับนี่นะครับขนาดสี่หุนหรือหนึ่งทับสองนะครับแล้วเราก็จะเอาตัวนี้มาขันเข้า นะครับ ตัวนี้มาหมุนเข้าอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือสุดแล้วนะครับ ก่อนหมุนเข้าก็ควรจะใช้เทปพันเกลียวสักนิดนึงนะครับกันน้ำรั่วซึมนะฮะแล้วเราก็จะมีเดือยตรงนี้ออกมานะครับเดือยตรงนี้จะเป็นเดือยขนาดสิบหกมิลนะครับเอาไปสวมท่อสิบหกมิลดังรูปนี้นะครับ นี่นะครับประมาณดังรูปนี้นะครับแล้วก็ดันให้มันสุดนะฮะ นี่นะครับก็ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้ คิดว่าสุดแล้วนะครับ ให้นึกว่าสุดแล้ว <laughs> เนื่องจากเวลาสวมใส่แล้วมันแน่นมากนะครับมันอาจจะดึงไม่ออกผมก็เลยใส่ให้ดูประมาณนี้นะฮะ ใช้งานง่ายนะครับก็คือแปลงนะครับบางคนนึกภาพไม่ออกว่าจะแปลงจากท่อ พี วี ซี ไปเป็นท่อ พี อี ยังไงนะครับก็จะใช้ตัวต่อตรงแบบนี้นะครับต่อตรงเกลียวนอกหนึ่งทับสองแปลงเป็นเดือยสิบหกมิลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ไอ้ฝั่งนี้คงไม่ต้องวัดนะครับว่า ว่ามันเป็นอะไรก็เป็นเกลียวหนึ่งทับสองนะครับ ความยาวของตัวมันนะครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ยาวประมาณห้าเซนนะครับยาวประมาณห้าเซน ห้าเซนติเมตรนะครับ ฝั่งที่สามารถเสียบท่อเข้าไปได้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ สามเซนติเมตรนะครับเนี่ยสามเซนติเมตรประมาณนะครับผมเป็นประมาณการผมไม่ได้วัดแบบเป๊ะมากนะครับ ส่วน ความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางของไอ้ตัวนี้มันนะครับก็อยู่ประมาณ สิบห้ามิลนะครับเนี่ยสิบห้ามิลกว่าๆนะครับ ก็พอดีครับเพราะว่าวงในของท่อน้ำสิบหกมิลก็คงประมาณสิบห้ามิลนะฮะ ส่วนรูน้ำที่จะไหลผ่านไปได้นะครับน้ำที่ไหลผ่านผ่านรูตัวนี้นะครับวัดข้างในก็ประมาณ ประมาณสิบมิล ประมาณสิบมิลนะครับน้ำไหลผ่านรูไปได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ หวังว่า คงจะพอไปทำเป็นไอเดียได้ครับพอจะเป็นไอเดียได้นะฮะ มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้